เสียหนึ่งอย่าเสียสองหลายคนนะคะอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ที่เสียหนึ่งแล้วเสียสองแล้วเสียสามแล้วเสียสี่แปลว่าอะไร แปลว่าในทุกเหตุการณ์ที่เราเจอมันอาจจะทำให้เรารู้สึก เป็นทุกข์เศร้ากังวล หรือเจ็บปวดหรือใดๆก็ตามที่เป็นความรู้สึกในทางลบเมื่อเรารู้สึกแบบนั้นเราไม่สามารถจะจัดการกับอารมณ์ลบทั้งหลาย วางไว้ในที่เก่าได้ แต่เรายังคงแบกเอาความรู้สึกที่มันไม่ดีแบกมาจนปัจจุบันและแบกมันตลอดตลอดตลอดไปเพื่อสร้างอนาคตในชั่วโมงถัดไปปีถัดไปต่อไปเรื่อยๆสิ่งที่กำลังจะบอกนั่นก็คืออนาคตที่ดีย่อมเกิดจากการสร้างปัจจุบันขณะที่ดีเท่านั้นและปัจจุบันขณะที่ดีย่อมเกิดจากวัตถุดิบ ชั้นยอด วัตถุดิบจากการที่เราคิดแต่สิ่งที่ดีๆคิดด้วยอารมณ์บวกคิดด้วยความสุขความรักคิดด้วยความเชื่อมั่นคิดด้วยความปลาบปลื้ม เต็มไปด้วยความรักนี่คือความคิดที่อยู่ในอารมณ์บวกบวกบวกและสร้างสรรค์นี่คือวัตถุดิบชั้นยอดและมันจะต้องเกิดขึ้นจากวัตถุดิบของการพูด พูดดีพูดแต่ในสิ่งที่เป็นไปในทิศทางบวกเป็นไปในทิศทางสร้างสรรค์เป็นไปในทิศทางที่ให้คุณค่ากับตัวเองและผู้อื่น ไม่เป็นไปในทิศทางที่บูลลี่คนอื่นหรือทำลายหรือมาด้อยคุณค่าตัวเองและผู้อื่น และวัตถุดิบชั้นยอดที่3นั่นก็คือการลงมือทำ เมื่อเราลงมือทำแบบที่มันเป็นไปและสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการนั่นแหละคือวัตถุดิบ ในการสร้างอนาคตชั้นยอดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสร้างปัจจุบันขณะด้วยวัตถุดิบชั้นยอดในการคิดดีๆคิดในมุมที่สร้างสรรค์คิดในแนวทาง ที่ทำให้เราสำเร็จ พูดด้วยความเชื่อมั่นพูดแต่สิ่งที่ดีๆพูดแต่เรื่องที่เป็นไปได้พูดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์กับตัวเองและผู้อื่นวัตถุดิบชนิดที่3นั่นก็คือการลงมือทำการลงมือทำในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายนี่จึงเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการสร้างอนาคตให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการดังนั้นนะคะในทุกเหตุการณ์ตรงหน้าหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ในอดีตจงเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ในอดีตหรือในชั่วโมงนี้เท่านั้นและในวินาทีถัดไปในชั่วโมงถัดไปที่เป็นอนาคตอย่าเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาร่วมสร้างเพื่อเป็นอนาคตให้กับคุณเมื่อเจอกับเหตุการณ์ใดก็ตามอย่าเสียหนึ่งแล้วเสียสองฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่กับโค้ชเวอร์ดี้สำหรับช่องทาง YouTube นะคะอย่าลืมช่วยกันเป็นกำลังใจให้วดีด้วยการกด Subscribe ไปค่ะ